หลังจากอากาศร้อนแดดแดดแดดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนได้ตกลงมาแล้วจ้า เทวดาเพิ่นโผดเพิ่นผายเพิ่นได้เยี่ยวมาหดแล้ว มื้อนี้อากาศเย็นซวยๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่ตื่นขึ้น เวลานี้ ณ ตอนนี้ 9 โมงค่ะ ฝนได้ตกลงมาให้ชุ่มให้เย็น อากาศภาคใดเป็นจั่งใดแน่ เม้นใต้คลิปมาเว้าสู่กันฟังเด้อค่ะ มื้อนี้อาจจะบ่ได้นั่งขึ้นเวทีไลฟ์สด บ่ได้เข้าสตูดิโอนั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ ค่ะ เพราะว่าอากาศอึมครึม อึมครึม กะบ่แน่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดรอฟังสาวบ้านนาจัดไลฟ์สดกะเม้นใต้คลิปมาได้เด้อ คันเรียกร้องมาหลายกะสิขึ้นมานั่งมาเว้าแว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังจ้า ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นใจแล้วพี่น้อง ดอกไม้ก็งามงาม เพิ่นรอฝนเนาะ ฝนตกเพิ่นก็สิดีใจค่ะ นกก็ออกมาตากฝนจ้าพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อน นกอยู่ในกรงเพิ่นย่าง เพิ่นนั่นบินออกมาตากฝนทางฝั่งที่บ่มีหลังคา สาวบ้านนาเฮ็ดฝั่งหนึ่งมีหลังคา แล้วก็ฝั่งหนึ่งบ่มีหลังคาเด้อค่ะ สำหรับนกกับอีกัวน่า แล้วก็กระต่าย สัตว์เลี้ยงอยู่ทางกรงก็ได้ค่ะ เพิ่นก็ออกมาบินตากฝนกัน อากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ กะประมาณนี้ค่ะ กะดีใจค่ะ ฝนตกดีใจหลาย ขอบบุญขอบคุณเทวดาเด้อ ที่เยี่ยวหดให้ ส่ำนี้ก็ดีใจจ้ะ แต่บ่ขอลมเด้อค่ะ เอาแต่ฝนแข็งๆ เด้อเทวดาเจ้าขา นั่นล่ะค่ะ ชุ่มเย็น ดอกไม้หน้าบ้านก็งามงามพี่น้อง นั่งสะออนแต่ดอกไม้ ความสุขเนาะค่ะ ได้เห็นสิ่งเจ้าของปลูก ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เห็นดอกไม้งามจ้ะ ก็จะปลูกเรื่อยๆ ค่ะ ปลูกดอกไม้ ส่วนมากก็จะเป็นไม้มงคล ไม้ดอกก็บ่ปานใดจ้ะ เพราะว่าที่มันบ่หลายแหมค่ะ มันแคบ โอ้ย เย็นเด้เนาะ เอาค่ะ ภาคใดเป็นจั่งใดแน่ กะเม้นใต้คลิปมาเว้าสู่กันฟังได้เด้อค่ะ ว่าฝนตกบ่ อากาศร้อนบ่ แต่ลางหม่อนลางบ่องนี่ สาวบ้านนาเห็นเนาะค่ะ ในข่าวกะมีพายุแหมค่ะ ต้นไม้ล้มแน่ หลังคาปลิวแน่ จั่งซี้แหมค่ะ กะระมัดระวังเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ไฮ่อยู่นา หรือว่ามีกระท่อมปลายนาอยู่ก็ให้ระวังต้นไม้ใหญ่ๆ หรือว่าหลังคาปลิว ให้ระมัดระวังไว้จ้ะ เพราะช่วงนี้อาจจะเข้าฤดูพายุฤดูร้อนนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจ้า คลิปนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังนี่แหละค่ะ ว่าฝนตกแล้วดีใจเทวดาเพิ่นมาเยี่ยวใส่ กะมื้อนี้ก็อาจจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ บรรยากาศก็อาจจะอึมครึมเบิดมื้อ หรือฝนตกซิมซิซิมซิจั่งซี้เบิดมื้อ คันตกจั่งซี้กะสิดีใจซะ เย็นซวยซวยเนาะพี่น้อง เอาค่ะ มาแจ้งข่าวค่ะ มื้อนี้ฝนตกแล้วพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็จะไปแล้วเด้อ ลาไปด้วยบรรยากาศเย็นๆ ฝนตกซิมซิซิมซิ ตกบ่แฮง แต่ว่าก็ตกมาให้เย็นจ้ะ อากาศเย็นเย็นค่ะ ดับร้อนได้อีหลีพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า อาจจะขึ้นไลฟ์สดก็ได้ค่ะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะพี่น้องค่ะ ผู้ใดรอไลฟ์สดก็เกาะติดสถานการณ์ไว้ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ